สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับงานวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนนะคะ อ่านบทที่ 5 นะคะจากวิดีโอนะคะ ที่คุณครูลงไปนะคะ นักเรียนอ่าน คำนะคะในบทที่ 5 รู้จักคำนำเรื่องโดยฝึกอ่านสะกดตามใน YouTube นะคะ จากนั้นนักเรียนก็มาเขียนคำนะคะ รู้จักคำนำเรื่องบทที่ 5 นะคะ มีทั้งหมดนะคะ 13 คำดังนี้นะคะ เวลาเขียนเหมือนเดิมค่ะ เขียนวันที่เลขฮินดูอาราบิกเลขไทยนะคะ รู้จักคำนำเรื่องบทที่ 5 นักเรียนเว้นแถวด้วยนะคะ เขียนแถวละ 3 ครั้งนะคะคำละ 3 ครั้ง สังเกตการเขียนที่คุณครูเขียนให้ดูไม่เขียนทับเส้นนะคะ แล้วก็เว้นวรรคให้มันพอดีกับหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ นักเรียนไม่ต้องมาเขียนชิดกันนะคะ เว้นให้ห่างกันสวยงามนะคะ เขียนให้ครบ 13 คำนะคะ ก่อนเขียนนักเรียนอ่านสะกดนะคะ เช่นขอเอาเขาไม่โทรเข้านะคะ แล้วก็คัดเสร็จแล้วนักเรียนอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนจะได้จดจำคำได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนลองฝึกเขียนคำตามคำบอกในครั้งต่อไปนะคะ นักเรียนต้องจดจำคำให้ได้หมดนะคะ ไม่ต้องรีบทำไปก่อนนะคะทำตามที่คุณครูลงให้ในแต่ละวันแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีวิชาอื่นๆอีกนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ